ผู้สำรวจก็มีหน้าที่นะครับในการเข้าไปทำการบันทึกแบบฟอร์มสำรวจต่อได้เลยนะครับผม ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนปกติของเรานะครับ คือเลือกผลก่อนนะครับ ผมว่าเป็นยินดีข้อมูลนะครับ หรือเลือกเป็น status อื่นๆนะครับ ไม่ยินดีข้อมูลหาบ้านไม่พบนะครับ เสียชีวิตอยู่ในกระบวนการศาลสถานพินิจสถานสงเคราะห์หรือว่าย้ายมาอยู่ในพื้นที่นะครับ ไปจนถึงอื่นๆเนี่ยถ้าเราเลือกสถานะพวกนี้นะครับ ผมจะไม่ต้องทำการบันทึกข้อมูลฟอร์มต่อนะครับผม แต่ถ้าเราเลือกเป็นยินดีข้อมูลนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการบันทึกข้อมูลที่เป็นแบบฟอร์มสำรวจต่อนะครับ ก็ในส่วนของแบบฟอร์มสำรวจนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะใช้เป็นแบบฟอร์มเดิมที่เรามีอยู่แล้วเลยนะครับ มีการให้เราเลือกรูปนะครับ เรากรอกข้อมูลนะครับให้ครบทุกส่วนนะครับ ตรงนี้จะมีนิดนึงนะครับที่อาจจะมีแตกต่างจากเดิมนิดนึงนะครับ ก็คือพื้นที่นะครับที่ดูแลเด็กนะครับว่า เด็กคนนี้นะครับอยู่ที่พื้นที่ตำบลไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราที่เป็นผู้สำรวจที่อาจจะอยู่ในกลุ่มของพื้นที่ทำงานเทศบาล A ใช่ไหมครับแล้วก็เทศบาล A เนี่ยเขาครอบคลุมหลายตำบลใช่ไหมครับเราอยากจะให้ใส่มานิดนึงว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้ครับเขาไปอยู่ที่ตำบลไหนนะครับผมเจอที่ตำบลไหนหรือว่าตัวเด็กเองอยู่ที่ตำบลไหนนะครับผม หรือว่าตำบลไหนที่เขาจะเป็นคนรับผิดชอบเด็กคนนี้นะครับอยากจะให้ใส่ตรงนี้เพิ่มมาให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนเดิมเลยครับเป็นเรื่องของการ แนบลายเซ็นนะครับแล้วก็เราก็ไล่ทำให้ข้อมูลในครบทุกส่วนนะครับ ทั้งหมด 7 ส่วนด้วยกันนะครับ ผมข้อมูล เด็กและเยาวชนนะครับ อันนี้ผมจะขอกรอกไปเร็วๆนะครับผม ในส่วนที่เราจะทำการดึงแผนที่นะครับ กดตรงนี้นะครับไปยัง Google Map นะครับผม ถ้าเราไม่ได้ใช้แอปนะครับ ถ้าเราใช้บนคอมเนี่ย มันจะดึงพื้นที่มาประมาณนี้เนาะเราสามารถที่จะเลื่อนหมุดนะครับผม ว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ สามารถที่จะปักหมุดลงไปได้นะครับผมแล้วก็ Copy ตรงนี้มานะครับผม ผมจะขอใช้พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ตั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็กดอ่านพิกัดจาก Google Map นะครับผมมันก็จะปักหมุดลงไปให้นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะขอไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ถัดมาข้อมูลผู้ปกครองนะครับ อันนี้ผมจะติ๊กเป็นไม่มีนะครับผม ข้อมูลครัวเรือนนะครับ มีภาระหนี้สินไหมนะครับ ถ้ามีนะครับให้กรอกด้วยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับสวัสดิการนะครับ ที่ครอบครัวได้รับว่ามีหรือไม่มีนะครับผม แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ ผมว่ามีที่พักพิงหรือไม่มีนะครับ ถ้ามีนะครับผมก็จะมีให้กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ว่าจำนวนสมาชิกครัวเรือนนะครับรายได้รวมนะครับของสมาชิกครัวเรือนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ภาระพึ่งพิงนะครับผม แล้วก็แนบรูปถ่ายนะครับ กรณีที่ทางเด็กหรือว่าทางครอบครัวเองนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับ ก็ติ๊กเป็นไม่อนุญาตตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าครอบครัวไหนอนุญาตนะครับ ก็ทำการแนบรูปเข้ามานะครับ3รูปนะครับ จะเป็นรูปภายนอกนะครับ แล้วก็รูปภายในบ้านนะครับ แล้วก็รูปถ่ายเด็กแล้วก็ครอบครัวนะครับ ถ่ายร่วมกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับ เราเปิดให้เลือกได้3ลำดับนะครับ ตามความสำคัญนะครับลำดับที่1คืออาจจะเป็นปัญหาที่เรามองว่าสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็2 3ก็คือ ต่อกันลงมานะครับผม อันนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สุดท้ายข้อที่7นะครับ จะเป็นความช่วยเหลือที่ต้องการนะครับ อันนี้มันจะมีนิดนึงนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราติ๊กว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้นะครับผม ข้อมูลของเด็กคนนี้นะครับ จะไม่สามารถส่งไปวางแผนได้นะครับ จะถูกส่งไปวางแผนได้ก็ต่อเมื่อที่เป็นกลุ่มที่เขาต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นนะครับผม ผมจะเลือกเป็นเงินช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ด้านอื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกด้านการศึกษาไว้นะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นความประสงค์รับเงินนะครับ ผมว่าต้องการรับหรือไม่รับเงินนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้อง ข้อ 8.1 เนี่ยจะให้เลือกก่อนนะครับ ว่าเด็กมีความประสงค์ในการกลับเข้าสู่ระบบหรือเปล่านะครับ ถ้าเลือกไม่กลับเนี่ยก็จะไม่ต้องกรอกอะไรต่อนะครับ แต่ถ้าเราเลือกกลับเข้าสู่ระบบการศึกษานะครับ ผมก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาในข้อ 8.2 นะครับ ว่าต้องการกลับไปเรียนที่ระดับการศึกษาไหนนะครับ เหตุผลที่ ขอรับการสนับสนุน แล้วก็ในส่วนของข้อมูลของบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ที่จะให้ทางคสโอนเงินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับผมถ้าเรากรอกข้อมูลครบนะครับ เราเลื่อนมาดูด้านบนนะครับ ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับ ต้องขึ้นเป็นสีเขียวทั้ง 8 อันนะครับ ผมจะถือว่าการบันทึกข้อมูลนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับผม มันจะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่มีตัวหน้าเว็บให้ดูเนาะเพราะมันต้องเข้าผ่านแอปไทยดีของแต่ละท่านนะครับ ผมเลยแคปเป็นสกรีนหน้าจอมาให้ดูนะครับ ในส่วนของไทยดีนะครับ ผมหลังจากที่เราประชุมเสร็จวันนี้นะครับ มีการอัปเดตระบบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งจากทางคสอีกทีหนึ่งนะครับเราจะอัปเดตระบบช่วงวันไหนนะครับ ผมจะมีปุ่มเพิ่มอีกหนึ่งปุ่มตรงหน้าล็อกอินนะครับ ก็คือเป็นปุ่มแอปพลิเคชันไทยดีนะครับ ผมเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนของเราก่อน 1 รอบนะครับ user ทุกคนนะครับ ทุก user ทุกบทบาทนะครับจะต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านไทยดีนะครับผม พอเรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ผมมันจะเข้าว่าให้เราไปยืนยันด้วยตัวไทยดีทีหนึ่งครับ เราเปิดไทยดีขึ้นมานะครับ ก็มาสแกน QR code ที่ตัวระบบ gen ขึ้นมาให้นะครับ ผมพอเราสแกน QR code เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ รูปที่ 3 ว่าเราจะยืนยันตัวนี้ถูกต้องไหมนะครับ ผมพอเรากดยินยอมนะครับ ผมถ้าข้อมูลถูกต้องทุกอย่างนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกนะครับ ชื่อนามสกุลถูกนะครับ ผมก็จะเป็นการ verify ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลที่กรอกมาเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ จะต้องแจ้งไปยังทางแอดมินนะครับ ให้ช่วยอัปเดตข้อมูลให้เรานะครับผมอันก็จะเป็น verify ผ่านนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าชื่อนามสกุลถูกนะครับ ก็จะผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านเนื่องจากชื่อนามสกุลอาจจะไม่ตรงกับฐานข้อมูลนะครับ อันนี้แจ้งทางแอดมินจังหวัดหรือแอดมินตำบลนะครับ แล้วก็อีกไม่ผ่านอีกอันหนึงก็คือข้อมูลเลขบัตรประชาชนนะครับ ไม่ตรงกับฐานข้อมูลก็แจ้งทางแอดมินจังหวัด แล้วก็แอดมินตำบลนะครับ เพื่อให้แก้ไขข้อมูลให้กับตัว user ของเรานะครับผม ถ้าสมมติเรา verify ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราสามารถที่จะใช้การล็อกอินนะครับ ผมผ่านไทยดีได้เลยนะครับอันนี้ต้องใช้เป็น username password ของเรานะครับ ผมสามารถล็อกอินผ่านไทยดีได้นะครับ ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องทางสำคัญที่เราจะใช้ในการตรวจสอบการเบิกจ่ายนะครับ จากพร้อมเพย์นะครับ จาก ID ของตัวผู้สำรวจแล้วก็ CM เองนะครับผม